สุ่มกี่เม็ดดี โอ้ย อย่าหลุดนะมึง
ぴょんぴょん。
สวัสดีคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับสู่เกม Fate Grand Order ในเซิร์ฟ JP นั่นเองนะครับหรือเซิร์ฟญี่ปุ่นของเราเองนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟแม่แหละ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดกาชาตู้การันตีแล้วก็เปิดกาชาตู้ของทามาโมะKoyanskaya of Darkness กันนะครับ เกือบจำชื่อเจแกไม่ได้แล้วนะครับ ก็ตู้ที่ผมจะเปิดนะ ผมก็แบบไปนั่งคิดนอนคิดอยู่นะว่าแบบจะเปิดตู้ไหนแล้วผมแบบจะรู้สึกคุ้มสุดนะครับ คือ เราจะพูดกันไปทีละตู้ก่อนเลยนะครับ ตู้นี้จริงๆผมต้องการ แอตโทโฟเซเบอร์แล้วก็สกาฮะต้องการแค่2ตัวนี้นะ แต่ผมก็จะข้าม แล้วก็ตู้ถัดมานะก็จะเป็นตัวของ ผมจำชื่อน้องแกไม่ได้อะตู้นี้เอาจริงนะ ผมอยากได้อยู่2ตัวคือในตู้นี้นะ ผมไม่มีสักตัวเลย ผมอยากได้กามะกับ อาเทเลียไรเดอร์นะครับแค่นี้ ส่วนตู้นี้ ผมอยากได้แค่แจ็คเดโมเลกับ คาเกโทระอะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ใช่ปะไทระโนะคาเกคิโยะนะครับผมอยากได้ไทระตัวเดียว ในตู้นี้นะ แล้วก็เมล ส่วนตู้นี้ผมอยากได้ ตู้นี้ผมไม่ค่อยอยากได้ใครนะ ตู้นี้ไม่ได้อวยนะครับ แล้วก็ เมลูซีนผมมีอยู่แล้ว มุรามาสะผมก็มีอยู่แล้วนะครับ ส่วน ตู้ของเป็นคาร์ด4อาชา4อาชาอาร์ตสายอาร์ตนะครับ ตู้นี้ผมไม่ค่อยอยากได้ใครนะ นอกจากตัวของแคสเตอร์นะครับ แล้วก็ตู้นี้ผมอยากได้อย่างกุ้ยเฟยกับ เคียร่าว่ายนะเอ้ยเคียร่า ร่างปกตินี่นะครับ แล้วก็เคียร่าว่ายน้ำนี่ก็หลุดก็ได้มาก็ดี ส่วนตู้นี้ผมอยากได้แค่แกนคลาสตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็ได้อยากได้อิบุกิโดจิ ประมาณนี้ ส่วนตู้นี้ผม อยากได้แค่ เอเลชิกาวนะครับ แค่นี้ ส่วนตู้นี้ตู้เนี่ยเป็นตู้ที่ผมอยากเปิดมากๆเลยเว้ย แต่ว่าผมไม่อยากได้อิสกันดากับไอตัวเบอร์เซอร์เกอร์อีกคนนึงอะนะครับที่เป็นผู้ชายอะผมไม่อยากได้ ตู้นี้ผมอยากได้ทามาโมะ assassin มากเลยนะครับ มันทำผมแบบ ผมเสียไปหลายเม็ดอะตอนเจ๊แกมาผมเสียไปประมาณ500-600เม็ดอะแบบ คือเพชรทำให้เพชรใน ID นี้ของผมอะแทบไม่มีตกถึงท้องแทบไม่มีตกถึงกาชาตู้ไหนเลยนะครับ ส่วนก็อตอรชุนนี้ก็คือถ้าได้มาก็โอเคนะครับ ถือว่าเป็นของแถม ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตู้ของ คาร์ด4อาชาเป็นบัตเตอร์นะครับ ตู้นี้ก็ อยากได้ทุกตัวในตู้เลยนะ ยกเว้นกินโทกิกับ อีวานนะครับ ผมไม่อยากได้นะครับ ส่วนตู้นี้ผมก็อยากได้นะตู้นี้ผมอยากได้โอเบรอนอยากได้ ตัวของโจรอเวนเจอร์แล้วก็เป็นโอคิตะอัลเตอร์แล้วก็เป็นพ่อนมบันนี่นะครับส่วนอาบี้ว่ายน้ำผมเฉยๆอะแต่ผมไม่อยากได้ผมไม่อยากเสี่ยงผมอยากได้โอเบรอนนะครับแต่โอเบรอนเรารอ ตู้ที่มัน รีกลับมาก็ได้นะครับถ้ามานะ แล้วก็ตู้นี้นะเป็นตู้คลาสเอ็กต้าคลาส ตู้นี้ผมอยากได้อยู่แค่ ตัวของ อะไรนะ ตัวของคิงโพเทียแล้วก็เป็น BB Summer ผมอยากได้แค่2ตัวนี้นะครับส่วนตู้นี้ นี่ผมก็เล็งเอาไว้นะว่าแบบจะเอาดีไหมนะครับตู้นี้ผมยังไม่มี เอาเป็นว่าตู้นี้ผมมีแค่แคสเทเลียนะครับตัวเดียวจริงๆผมอยากได้โกะไม่โกะก็เป็นมิสเครนนะครับ ประมาณนี้และนี่นะครับคือตู้ที่เราจะมาเปิดกันนะเป็นตู้ที่ผมยังไม่มีสักตัว ผมอยากได้ทุกตัวในนี้ยกเว้นโฮมตัวเดียว โอเคนะ มาเราจะเปิดตู้นี้กันเลยนะครับเราจะไม่ลีลาแต่อย่างใดนะครับโอเคต้องการที่จะเปิดใช่ไหมใช่ฉันพร้อมแล้วดวงจ๋าไปเลย อยากได้ฮิมิโกะ กับโอเลออนแล้วก็สกาฮะ ไปสกาดี้ไม่ใช่สกาฮะนะครับ ผมอยากได้แบบ หน้าจอค้างนะครับผมอยากได้แบบตอนเหมือนตอนครบรอบอะแบบ5ดาว2เอ้ยมันเรียก5ดาวเป็น5ดาว2ตัวเงี้ยนะครับ อยากได้เหมือนตอนนั้น ทำไมรู้สึกว่ามันกระตุกกระตุกวะเนี่ย เอาจริงปะ แอบใจวิววิวเหมือนกันนะว่าแบบ ผมจะได้โฮมอ่ะคือผมไม่รู้ความสามารถของโฮมไงว่าแบบมันทำอะไรได้แต่เหมือนจะเป็นตัว buff ถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนจะเป็นตัวทำ debuff ใส่ศัตรูหรือเปล่าแล้วก็ buff เราผมไม่มั่นใจนะเท่าที่ผมเคยยืมเล่นนะครับ รอวงลุงอยู่นะครับ ไรเดอร์3ดาวเป็นใคร อ๋อบูริก้าเหรอ อยากได้ซูเปอร์โอเรออนน่ะ NA ก็มีซูเปอร์โอเรออนแล้ว JP จะมีไม่ได้เหรอ วงลุงหน่อย แลนเซอร์ อ๋อ เฮ้ย ผมว่า อันนี้หน้าจอค้างนะครับ ผมว่าได้5ดาวตัวเดียวอ่ะ เฮ้ยถ้า5ดาวตัวเดียวอ่ะ ขอเป็นฮิมิโกะเอ้ย ขอเป็นฮิมิโกะ ขอเป็นฮิมิโกะ ไม่ก็เป็นซูเปอร์โอเรออนก็ได้ สกาฮะ โอ้ย เยี่ยม เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้ย มีอีกสักตัวไหม อีกสักตัวก็ได้ แลนเซอร์3ดาว ผม skip เลยแล้วกันนะครับ ฟังเสียงหน่อยครับเจ๊
おや、小さきものか。死の氷雪に君臨する我が身を呼んだのは。私は神霊、スカサハスカディ。
สกาสหะสกาดี
北欧の古き神々の花嫁にして、かつて女王であった異聞帯サーバントである。
แฮ่ อุ้ยหมาเห่า แบบผมยิ้มออกเลยอ่ะ คือแบบ จะว่ายังไงดีล่ะ คือถ้าได้ซูเปอร์โอเรออนน่ะ ก็ดีนะ เอาตรงปะจริงๆตู้นี้ผมก็อยากเปิดนะ ผมอยากได้สกาฮะมากๆเลยนะ แต่ผมจะไปเปิดใน NA เพราะว่าแลนเซอร์ใน ID เนี่ย ผมมีตัวที่ผมรู้สึกว่าผมพอใจอยู่แล้วนะ นั่นก็คือตัวของ เมลูซีน แล้วก็ได้ยินว่าเมลูซีนนี่โกงมากๆเลยนะ เท่าที่แบบ มันอันนี้มากเลยนะ แต่ของผมมันแค่ NP1 ไง มันก็เลยจะรู้สึกว่าน่าจะเฉยๆ แต่มันก็แรงนะครับ มันก็โอเคเลยแหละ ถามว่าตู้การันตีนี่คุ้มไหมสำหรับผมอ่ะ ใน IDJP นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้าสกาดี้อ่ะไปโผล่ใน NA ของผมอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ใน JP ของผมมันก็มีโอคิตะว่ายน้ำอ่ะ เราจะสุ่มตู้ไหนดี จะสุ่มสกาฮะหรือจะสุ่มอันนี้ดี มา ไหนๆเราก็มากันละ ผมยังไม่มีคลาสพิเศษด้วยนะ คลาสพิเศษที่เป็นตัว 5 ดาว ผมก็จะขอสุ่ม Koyanskaya of Darkness นะ คงไม่ไปถึงการันตีหรอก ภาวนาอย่างเดียวอ่ะ ภาวนาให้ออกก่อนการันตีนะ เท่าที่ผมไปดูความสามารถของเจ๊แกมานะ ก็ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะ ก็ มันเป็นตัวเล่นเฉพาะทางด้วยแหละนะครับ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ อยากแบบบัตรฟรีออกเนี่ย เดี๋ยวผมจะเหลือบัตรฟรีไว้สัก10ใบนะครับ10ใบเดี๋ยวผมจะไปเปิดตู้สกาฮะเผื่อได้สกาฮะนะผมค่อนข้างอวยสกาฮะ ค่อนข้างอวยเลยแหละนะครับค่อนข้างชอบเจ๊แก มาเรา ไม่เร่งแล้ว <laughs> จะบอกว่าคลิปนี้ผมดูแบบชิลๆมากเลยนะครับ CE โอ้ เฮ้ยทำไม CE ใบนี้มันดูกวนตีนจังเลย <laughs> โคตรอะไรนะแมสแม็กเลยนะครับ เหลืออีกใบนึงเดี๋ยวอีก10ใบนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้ของสกาฮะกันนะครับดีไม่ดีเราอาจจะแบบ double สกาฮะเนี่ยสกาฮะสกาฮะแคสเตอร์สกาฮะแลนเซอร์เนี่ย โอเค มานะครับใครรอช่วงนี้อยู่ก็มา30เม็ดผมจะสุ่มสักประมาณ กี่เม็ดดี สุ่มกี่เม็ดดี โอ้ย อย่าหลุดนะมึง ใครวะฟินเหรอ โอ้ ผม skip เลยแล้วกันนะครับผม ไอ้น้องคนตะกี้ผมก็อยากได้นะแต่ผมคือแบบ คือไม่ได้ใช้อ่ะประเด็นน่ะ ถ้าปั้นมาก็คงปั้นมาแค่แบบ เอาไว้เล่นขำๆอ่ะนะครับเอาไว้แบบ
サーバントランサー、
เอาไว้เพิ่มค่าบอลแค่นั้นแหละนะครับ
新良玉と申します。
แต่ตอนผมเล่นแรกๆอ่ะ
マスター、よろしくお願いしますね。
ผมอยากได้น้องคนนี้มากเลยนะ เพราะน่ารักนะครับน่าซิม ก็ ตามที่เห็นแหล้วครับ ก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันแบบโอ้มันออกมาขนาดนี้แบบบ้าใครก็คิดว่าแบบหน้าตู้ป่ะแต่ผมไปดูของพี่นัทซิล่าแบบ ถึงการันตีเลยนะ อันนี้3เส้นไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยกด skip กัน skip แม่ง โอ้ ถ้าจำไม่ผิดเป็น CE ใหม่อัตแลนตา เฮ้ย วันนี้เป็นอะไรกับควิกอะ
汝がマスターか？よろしく頼む。
อัตแลนตา บ้าวันนี้ก็สกาฮะแล้วก็น้องที่เป็นแลนเซอร์น้องที่เป็นแลนเซอร์ก็ควิกแล้วก็ อัตแลนตาก็ควิก เฮ้ยถ้าอัตแลนตามา ขอสกาฮะ เอ้ยถ้าวันนี้จะเป็นควิกแล้วอ่ะ ขอสกาฮะจากตู้นี้ได้ไหม อ้าว CE เลยอ่ะ CE เฉยเลย อันนี้ถ้ามัน ค้างๆกระตุกนี่ไม่ใช่อะไรนะเป็นเพราะมือถือผมเองนะครับ ผมกลัวว่าแบบหลัง JP ถ้าจำไม่ผิดหลังจากประมาณกลางเดือนมกราจะเป็นอีเวนต์ rerun หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ skip โอ้ ล็อกไว้ก่อนนะครับ เป็นเพิ่ม buster แล้วก็เป็นเพิ่ม เกรด NP ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ สำหรับ CE ใบตะกี้ โอ้ ไปยาวๆนะครับกดยาวๆ เอาจริงป่ะผมอยากกดสกาฮะสัก30 เมตรเหมือนกันนะผมอยากได้เจมากเลยอ่ะผมค่อนข้าง ผมอยากได้เจคนนี้ทั้ง ID ของ NA แล้วก็ ID ของ JP นะเพราะผมค่อนข้าง love แกแต่ว่าแกไปอยู่ในตู้ที่แบบ ไม่ค่อยอยากจะกดเท่าไหร่อ่ะมันมีถึงมันมีเซเบอร์ตั้งมันมีในตู้เจ๊แกมันมีเซเบอร์ตั้ง3ตัวนะครับมีโอคิตะมีโอคิตะอัลเตอร์ว่ายน้ำมีแอตโทโฟเซเบอร์แล้วก็ ID นี้เซเบอร์ก็เซเบอร์5ดาวก็ค่อนข้างที่จะแบบ มีเยอะนะครับ โอเค slow life ไป อีก2ใบ โอ้ shit มา ใบสุดท้ายนะครับ เชื่อกูหวังได้ไหมวะ skip โอ้ ตาย มันมีให้สุ่มเป็นเพชรแบบเติมใช่ไหม ลองไปก่อนนะครับเจิมไปก่อนนะไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เชี่ยพูดไม่ออกเลย มา30 เม็ดสำหรับตู้สกาฮะว่าจะมาไหม ผมจะ skip เลยดีไหมวะผมไม่ค่อยอยากแบบ skip เลยแล้วกันนะเพราะว่าถ้ามันจะมามันก็มา โอ้ หมด โอ้ยอยากได้สกาฮะ โคยันใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ โคยันใช่ไหมโคยันก็โคยันมาสักครู่นะครับ
おや、何か物入りかな。 <laughs> 前哨石の子、準備は OK？
ไม่เอ้ยไม่ใช่กดผิด
旅はいつだって楽しく、また困難なもの。神は細部に宿る。
ผมมีกี่เม็ดวะมี21เม็ดเหรอ
たとえ認識されなくてもね。細かな作業こそ成功の近道さ。
21 21 21 8มานะ Koyanskaya หลังจากนี้ผมไปเก็บใหม่ก็ได้นะผมดอง free quest ไว้อยู่ มาจริงๆอยากกดสกาฮะนะ อยากกดสกาฮะนะแต่เราขาดคลาสพิเศษอ่ะ ผมจะ skip เลยแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วงลุงวงลุงวงลุง วงลุงว่า ใครอ่ะไอ อ๋อ เอ๊ะ อ๋อผมกำลังจะพูดว่าคามิล่าผมไม่ดีผมไม่มีเหรอตอนแรกผมนึกว่าเป็นอาจารย์หลี่ซะอีก โอจินาโกะ skip โอ้ คามิล่าถ้าจะไม่ผิดเป็น assassin สาย buster เนาะ
あら、これも運命というやつかしら。サーバントアサシン、カーミラと呼びなさい。
อยากได้คามิล่าเป็นชุดว่ายน้ำมากกว่า โอเคมานะครับเราไปให้สุดกันหมดเราไปให้กันหมดเพชรเลยดีกว่านะครับแล้วเราจะแบบ อย่างน้อยเราก็จะไม่ได้แบบเรียกยังไงดีล่ะ แซดนะครับ เอาตรงๆป่ะอยากไปเปิดตู้สกาฮะนะเพราะส่วนตัวอยากได้สกาฮะมากกว่านะครับ โอคาเลน มาวงลุงวงลุง ใครอะแลนสล็อตเหรอ กาเวนเอา อ๋อ อ๋อผมมีแล้วด้วยเหรอ ผมว่าผมสุ่มโคยันนี่แหละสกาฮะน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรผมมากนะครับ แซดว่ะ สคิป โอ้ อันนี้ค้างนะครับจอค้าง จอค้างอ่ะ CE หมด ได้ไอ้นะเจนแอนด์บอนนี่วะ
びっくりした。僕たちは二人でサーバントなんだ。
彼女はメアリー・リード。私はアンボニー。よろしくお願いいたしますね。
โอ้โห ไม่พอนะเพชรที่เป็นเศษเพชรในนั้นไม่พอนะผมลืมไป ผมอยากได้สกาฮะอยู่นะ เอ้ย บัตร <laughs> มีบัตรหนึ่งใบพอดี อะไรอีกอ่ะอ๋อเป็นไอ้แต้ม up skill ใช่ไหมเอ้ยเป็นของ up skill ใช่ไหม ได้สกาฮะมา แล้วก็บัตรตั๋วสุ่มอีกหนึ่งใบ เราจะเอายังไงกันดี สุ่มไหนดีอ่ะ จะสุ่มโคยันหรือสุ่ม อันนี้ต้องสุ่มอีก9ครั้งถึงจะแบบ ผมจะไม่อะไรกับหนึ่งใบนี้นะเพราะผมดูออกว่ามันจะไม่ แสดงปฏิหาร โอ้ อะไร
サーバント・ランサー、ブラド三世である。友よ、あらゆる不徳、すべての不義を正す戦いを始めよう。
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่นึกว่าจะหลุดมา ผมกำลังจะบอกว่าผมคิดว่าหนึ่งใบเนี่ยคงไม่มีปาฏิหาริย์แน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับตอนแรกผมจะพูดแบบนี้ แล้วใครจะไปรู้ว่าลุงแกจะหลุดมา ไอ้บ้า จะว่ายังไงดีล่ะได้สกาฮะมาเอ้ยไม่กดผิด ได้สกาฮะมาแล้วก็ได้อยู่ไหนนะอยู่ข้างล่างเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ข้างล่างน่าจะเป็นเซอร์แวน นี่ไงได้ บอนนี่ บอนเขาชื่ออะไรนะ แมรี่แอน บันนี่ <laughs> เฮ้ยไอเนี่ยพูดชื่อเซอร์แวนผิดได้วาลาสได้ลุงวาลาสแล้วก็ได้น้องที่อยู่ลอตเบล จีนี่ลอตเบลอะไรนะลอตเบล3นะครับ แล้วก็อาตาลันตาแล้วก็ได้ อยู่ไหน อ๋อผมไม่ได้อัพ skill น่าจะอยู่ตรง นี่ แล้วก็ได้ สกาฮะมานะครับ จริงๆผมใน NA อ่ะในเซิร์ฟ NA ผมค่อนข้างเสียเพชรให้กับเจ๊แกเยอะนะ จริงๆผมจะขาดอยู่แค่คลาสพิเศษอ่ะเนี่ย คลาสพิเศษผมไม่มี5ดาวเลยนะผมมีแต่4ดาว มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ พูดไม่ค่อยออกไรเดอร์ผมก็มี ยูโรป้าแล้วก็มี ออริซูสปะ ผมก็เลยแบบพอใจอะไรอยู่แล้วแล้วก็ผมจะขาดอาร์เชอร์นะครับผมยังไม่มีตัวอาร์เชอร์5ดาวแล้วผมก็แบบเลยคิดว่าอยากจะ กดตัวของKoyanskaya of Darkness นะครับก็เป็นเพราะเหตุผลนี้แหละนะครับเราก็หมดเนื้อประดาตัวเรียบร้อยนะครับสิ้นเนื้อประดาตัวเลย ไม่มีเพชรแล้วเหรอในนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีโฟที่ดองแล้วก็การ EXP นะครับโอเคนะครับ part เอ้ยไม่ใช่ part นี้โอเคนะคลิปนี้อาจจะยาวไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับก็ตู้การันตีนะครับเราก็ได้เป็นของสกาฮะแล้วเราก็ได้4ดาวหลุดออกมาเยอะมากๆเยอะจริงๆนะ คือผมตู้ที่ผมเปิดล่าสุดนะเป็นตู้ตอนช่วงฮาโลวีนแล้วก็เป็นตู้ตอนช่วง อีเวนต์ก่อนหน้าเนี่ยอีเวนต์ raid boss นะผมเปิดเอาตัวของน้อง ผมเปิดเอาตัวของตอนช่วงฮาโลวีนผมเปิดเอาตัวของซิโนเวียเอ้ยซิโนเบียแล้วก็ผมก็มาเปิดตัวของ นี่เป็น ผมจำชื่อน้องไม่ได้ โดบิเนียใช่ผมมาเปิดเอาโดบิเนียนะครับ เปิด30เม็ดปุ๊บแล้วได้เลยนะครับ ขออวดหน่อยเถอะจริงๆจริงๆไม่เชิง30เม็ดได้นะครับจริงๆก็ ตอนนั้นมีบัตรฟรีอยู่ไม่เยอะแล้วก็เป็นโดนรูดบัตรฟรีไปหมดเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบ เรียกว่ายังไงดีล่ะ เรียกว่าเปิดไปอีก30 เม็ดก็ได้น้องแกมานะครับเพราะว่ามันน่ารักดีส่วน ซิโนเบียนี่ก็อวยส่วนตัวนะครับประมาณนี้แหละโอเคนะครับน่าจะไม่มีอะไรกันละคลิปนี้ก็น่าจะยาวไปสักหน่อยนะครับตอนแรกผมกะตั้งใจจะทำ ตัวของเซิร์ฟ NA มาก่อนนะครับแต่ว่าเซิร์ฟ NA อ่ะผมลังเลอยู่ว่าผมจะกดตู้ของอย่างกุ้ยเฟยหรือจะกดตู้ของสกาฮะเอ้ยหรือจะกดตู้ของสกาฮะดีนะครับมันเป็นตู้ปีใหม่อ่ะนะ ผมก็เลยลังเลว่าจะกดตู้ไหนดีแต่เดี๋ยวผมจะลองตัดสินใจดูอีกทีแล้วกันนะเพราะว่าใน NA ผมยังขาดแลนเซอร์5ดาวอยู่และอีกเดี๋ยวโลมูลัสก็จะมาประมาณนี้นะครับ เคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เซิร์ฟเป็นเซิร์ฟ JP ผลลัพธ์ก็เป็นไปตามนี้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าแบบโอ้ ของตอนครบรอบ1ปีเอ้ยของตอนครบรอบอ่ะผมเติมผมฝากร้านเติมนะเสียไปเยอะมากแล้วก็อันนี้ผมมาเติมเองนะครับก็ถือว่าแบบมันก็ลดลงมาน้อยหน่อยแต่มันก็ประมาณ500กว่าเลยนะประมาณ500นิดๆนะครับประมาณนั้นโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วกัน โอเคครับน่าจะไม่มีอะไรกันแล้วนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน คลิป เปิดกาชาเฟสของเซิร์ฟ NA แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ แต่เพียงเท่านี้แล้วผมขอตัวไปปั้นสกาฮะก่อนเอ้ยใช่ ผมขอตัวไปปั้นสกาดี้แล้วคลิปนี้ผมพูดแบบสกาฮะสกาดี้นี่แบบ วนกันมากเลยนะเพราะแต่จริงๆมันก็คือตัวเดียวกันแหละแค่สกาดี้มัน เขาเรียกในนามของเป็น caster ส่วนสกาฮะเขาก็เรียกในนามของแลนเซอร์เนาะโอเคน่าจะไม่มีอะไรกันแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันในตู้กาชาของเซิร์ฟ NA แล้วกันนะว่าเราจะสุ่มได้ตัวอะไรกันเซิร์ฟ NA นี่ผมแบบ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปโอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมฮู้
さい。どうぞ。
太陽は死せり、来世は来たり。ことほぐがよい。大地の流血をもって我はいずれ。鋼星、落下流水。